ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันถือเป็นภัยร้ายแรงต่อทุกสังคมในโลก ส่งผลเสียต่อระบบเศรษฐกิจ การเมืองและสังคมอย่างรุนแรง ซึ่งสิ่งที่ก่อให้เกิดปัญหาดังกล่าวมาจากหลายปัจจัย แต่ที่สำคัญที่สุดคือ ต้องสร้างจิตสำนึก การสร้างค่านิยม จริยธรรม และจรรยาบรรณในทุกระดับบุคคลอย่างต่อเนื่อง ที่ผ่านมาทุกรัฐบาลให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาโดยตลอด หวังแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชัน เช่นเดียวกันกับในปีนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ประกาศเจตนารมณ์ในงานวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล ซึ่งตรงกับวันที่ 9 ธันวาคมของทุกปี ภายใต้แนวคิด Zero Tolerance คนไทยไม่ทนต่อการทุจริต โดยได้แสดงความมุ่งมั่นร่วมกันปฏิเสธการทุจริตในทุกรูปแบบอย่างต่อเนื่อง ควบคู่กับการปลุกกระแสสังคมให้ไม่ทนต่อการทุจริตและยกระดับค่าดัชนีการรับรู้การทุจริตให้เพิ่มสูงขึ้น
และการมีส่วนร่วมของประชาชนในการเฝ้าระวังแจ้งเบาะแสตรวจสอบการทุจริตในทุกระดับผมให้ความสำคัญที่สุดก็คือการติดตามนำผู้กระทำความผิดมาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมรับโทษตามกฎหมายและตามหลักฐานที่มีอยู่โดยไม่มีข้อยกเว้นไม่ว่าจะเป็นใครเจ้าที่รัฐหรือผู้มีอิทธิพลในสังคมให้เป็นไปด้วยความรวดเร็วขึ้นเพราะความยุติธรรมที่ล่าช้าก็คือความไม่ยุติธรรม
ด้านสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและการปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ที่รับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรง หวังเห็นผลจากการป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันที่ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องและเป็นรูปธรรม จะทำให้คนไทยและนานาชาติรับรู้ถึงผลลัพธ์การต่อสู้กับปัญหาคอร์รัปชันของไทย พลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจ ประธานกรรมการปปช.กล่าวว่าในปีนี้องค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติจัดอันดับค่าดัชนีการรับรู้การทุจริต โดยไทยอยู่ในอันดับที่ 110 จาก 180 ประเทศทั่วโลก สะท้อนให้เห็นว่าคนไทยทุกคนจะต้องต่อต้านทุจริตในทุกรูปแบบ เพื่อลดปัญหาต่างๆที่อาจจะตามมาในสังคมไทย
ทุกท่านในที่นี้ย่อมปรารถนาให้ประเทศไทยปราศจากการทุจริตหรือมีน้อยที่สุดและไม่อยากเห็นการทุจริตเป็นเรื่องปกติเพราะสร้างความเสียหายแก่ประเทศเป็นอย่างมากดังนั้นคนไทยทุกคนจะต้องรู้พิษภัยของการทุจริตและพร้อมต้านการทุจริตทุกรูปแบบเพื่อความเจริญก้าวหน้าของประเทศไทยต่อไป
ขณะที่นายวิชัยอัศรสกร รองประธานกรรมการหอการค้าไทย และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยมองว่า ภาคเอกชนส่วนใหญ่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาที่ยั่งยืน ไม่ได้มองเพียงผลกำไร แต่ยังมองไปถึงชีวิตความเป็นอยู่ และสังคม เพื่อไม่ให้เกิดความเหลื่อมล้ำ รวมถึงมีการจัดตั้งองค์กรร่วมกับภาคประชาชน เพื่อช่วยตรวจสอบความโปร่งใส และการป้องกันการทุจริตโดยเฉพาะการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐ เพราะการต่อต้านการทุจริตไม่ใช่หน้าที่เพียงแต่ของรัฐบาลหรือปปช.แต่เป็นหน้าที่ของทุกคน นันทภัทรแสนตุ้มเรียบเรียง กนิกาแก้วใส รายงาน